การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ณ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิด เป็นเครื่องจักรพลังงาน ละเอียด ธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ ที่ได้จากการดึงดูดบอกเกิดพัฒนา ธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ รู้ถึงที่สุดของอดีต ที่สุดของปัจจุบันที่สุดของอนาคต ของธรรมทั้งหมดตลอดเวลาเป็นปกติ เกิดเป็นชาวศิวิไลซ์เป็นประเทศชาวศิวิไลซ์ เป็นยุคชาวศิวิไลซ์บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนยุคกาขาว เกิดเป็นยุคชาวศิวิไลซ์ เช่นต้นแบบจากผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ที่ทำเป็นต้นแบบ มาตลอด ตัวอย่างใน การเกิดเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพระเตมี เมื่อได้เกิด มาในจักรวาลมนุษย์ สร้างชาวศิวิไลซ์ สร้างประเทศชาวศิวิไลซ์สร้างยุคชาวศิวิไลซ์ ด้วยบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทน ในการสร้างชาวศิวิไลซ์ สร้างยุคชาวศิวิไลซ์บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผู้ที่ ถูกทำโลภโกรธหลง หลอกลวงต้มตุ๋น ถูก บังคับควบคุมสั่งการ จากธรรมโลภโกรธหลง ไม่มีความอดทน ในการสร้าง ชาวศิวิไลซ์สร้างประเทศชาวศิวิไลซ์ สร้างยุคชาวศิวิไลซ์ อดทนไม่ได้ที่จะสร้างประเทศชาวศิวิไลซ์ สร้างยุคชาวศิวิไลซ์ อยากเข้าไปสู่ชุมชนกาขาว อยากเข้าไปร่วมสร้างยุคกาขาว เข้าไปเป็นสมาชิก ประเทศกาขาว เพื่อสร้างยุคกาขาว อยากเข้าไปร่วม เป็น ประชากร ของประเทศกาขาว ของยุคกาขาว เกิดอาการว้าเหว่ ไม่มีญาติมิตร ต้องการญาติมิตร ที่เป็น สมาชิก ชุมชนกาขาว ที่อยู่ในยุคกาขาว ไม่มีความอดทน ในการ สร้าง ประเทศชาวศิวิไลซ์ ในการสร้าง ยุคชาวศิวิไลซ์ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ได้ เอาผู้ตรัสรู้แล้วเองเป็นต้นแบบ โดยเอา ธรรมโลภโกรธหลง ที่สร้างเวลา สร้างองค์ประกอบ จัดฉากรูปแบบทั้งหลายเป็นต้นแบบ เป็นผู้ที่ไม่มักน้อยไม่สันโดษ อยากมีอยากเป็นเหมือนเขามีเขาเป็น อยากเข้าสู่ ชุมชนกาขาว อยากร่วมสร้างยุคกาขาว เพราะไม่ ได้ค้นเข้าไปในตำแหน่งตัวตนที่แท้จริงณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเป็นปกติตลอดเวลา คุ้นเคยในการ ถูกธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียนอยู่ในตัว คุ้นเคย ในการอยู่ร่วมในชุมชนกาขาว ในยุคกาขาว ที่รวมกันอยู่ เพื่อเป็นเส้นทางไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน สมาชิก แต่ละท่านที่อยู่ใน ชุมชนกาขาว เมื่อได้เจอกัน เกิดกำลังใจที่เป็นกำลังของโลภโกรธหลง ส่งเสริมสนับสนุน กันให้ ทานศีลสมาธิผิดปกติมากขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเกิดการรวมตัวกัน เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นกำลังของธรรมโลภโกรธหลง ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ผิดปกติไปจาก ชุมชนชาวศิวิไลซ์ จากประเทศชาวศิวิไลซ์ จากยุคชาวศิวิไลซ์ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผู้รู้ ท่านจึงให้แนะนำว่า อย่าคบคนพาล ให้คบบัณฑิต ในความหมายคือ อย่าเข้าไปร่วม อย่าเข้าไปคบ ในทุก รูปแบบ ทุกเวลา ที่คนพาล ที่มีทานศีลสมาธิผิดปกติ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์เป็นธรรมโลภโกรธหลงเพิ่มมากขึ้น ธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียน อยู่ในตัว ทำร้ายทำลาย ตัวเองซึ่งกันและกัน อยู่รวมกัน ด้วย ไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม รวมกันอยู่ แบบ ที่ ยุคกาขาว ได้ให้ความหมายของการ ใส่หน้ากากเข้าหากัน หลอกลวงว่าเป็นครอบครัว อยู่รวมกันไม่ว้าเหว่ เหมือน ที่ผู้รู้ ท่านได้บอกว่า อยู่บนสวรรค์ สมาชิกบนสวรรค์นี่น้อย เวลาทำงาน ร่วมกันทำด้วยจำนวน ของสมาชิกที่น้อยอยู่แล้วเหนื่อย อยู่ในนรก มีสมาชิกเยอะ มีพ่อแม่พี่น้อง เป็นครอบครัวอบอุ่นดี มีงานอะไรก็ช่วยกันทำในนรก โดยไม่ได้ใช้หลักที่ ผู้รู้ท่านได้แนะนำ ท่านแนะนำ ไม่ให้คบคนพาล ให้คบบัณฑิต ไม่ได้รับรู้ ไม่ได้รับปฏิบัติ จากผู้รู้ รับรู้รับปฏิบัติจากธรรมโลภโกรธหลง อยากอยู่ ในชุมชนในสังคม ที่ใส่หน้ากากเข้าหากัน หลอกลวงต้มตุ๋น ว่าเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้อง เป็นลูกเป็นหลาน เป็นเพื่อน ซึ่งเป็นไปตามที่ธรรมโลภโกรธหลงได้สร้างเวลา สร้างองค์ประกอบ สร้างรูปแบบ เพื่อให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ให้ปล่อยวาง เพื่อไม่ให้มักน้อยไม่ให้สันโดษ เพื่อให้เป็นไปตามกระแส โลภโกรธหลง เพื่อให้เป็นไปตามโครงสร้างกทมขอ เพื่อทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ของทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำลายทั้งจักรวาล เช่นทำลายทั้งจักรวาลมนุษย์ เช่นทำลายโลก เผาผลาญให้โลก สลาย ด้วยธรรมโลภโกรธหลงให้ธรรมโลภโกรธหลงยึดพื้นที่ โดยไม่ได้เอาต้นแบบจาก ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ดังตัวอย่าง พระเตมี อดทนเพื่อสร้างยุคชาวศิวิไลซ์ อดทนตั้งแต่เกิด ระยะเวลาที่อดทน ผ่านไปหลาย ปี ผ่านไปเป็นมากกว่า10 ปี อดทนเพื่อสร้าง ยุคชาวศิวิไลซ์ ไม่ร่วม สร้างยุคกาขาว ที่มีกฎเกณฑ์ กฎกติกา เพื่อให้ คนสัตว์สิ่งของได้ อยู่ร่วมกันเพื่อเป็นเส้นทางให้ธรรมโลภโกรธหลง ผู้ที่ ละ จาก จักรวาลมนุษย์ ที่อยู่ในสภาวะ ที่ยังมีชีวิต เมื่อละไปก็ ไปอยู่ในอบาย ไปอยู่ในนรก เข้าสู่ ความเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นอสุรกาย อยู่ในนรกอยู่ในโลกัน พระเวสสันดร รู้ ไม่ร่วม ในชุมชนกาขาว โดยทั้ง โลก เขาร่วมชุมชนกาขาว พระเวสสันดรไม่ร่วม ท่านอดทน เพื่อสร้าง ยุคชาวศิวิไลซ์ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การสร้างชาวศิวิไลซ์ สร้างยุคชาวศิวิไลซ์ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไป อย่างปกติ ตลอดเวลา ด้วยเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ไม่ว้าเหว่ ไม่ผิดปกติ ไปจากความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในธรรมโลภโกรธหลง มักน้อยสันโดษ ไม่ถูกหลอกลวง ให้รวบรวม สิ่งที่ทำโลภโกรธหลงได้สร้างเวลาของธรรมโลภโกรธหลง ในยุคกาขาวนี้ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ที่เป็นของคุณยายอาจารย์มหารัตนวสิกาจารย์คนรถอยู่ ท่านนำ ในการสร้าง ชาวศิวิไลซ์ สร้าง ประเทศชาวศิวิไลซ์สร้างยุคชาวศิวิไลซ์ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในยุคของผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ท่านนำ สร้าง ยุคชาวศิวิไลซ์ ผู้นำ มีไม่มาก สามารถสร้าง ยุคชาวศิวิไลซ์ได้ ดังนั้น เรา ประคับประคองซึ่งกันและกัน เป็นหัวหน้า เป็นต้น BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำ สร้าง ยุคชาวศิวิไลซ์ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากธรรมโลภโกรธหลง ให้ไปคบคนพาล ให้ เข้าไปร่วม สร้างชุมชนกาขาว สร้างยุคกาขาว ดังใน ตัวอย่าง ที่ได้ว่ามา เมื่อสมาชิก กาขาวได้รวมกัน แต่ละท่านที่เป็นสมาชิก ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อ สร้างยุคกาขาว เป็นกำลัง ของธรรมโลภโกรธหลง ที่เป็นกำลัง ให้ทานศีลสมาธิผิดปกติ เราจึงสร้าง ยุคชาวศิวิไลซ์ ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการค้นเข้าไปในตำแหน่งศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา ตลอดเวลาเป็นปกติ เชิญพวกเรา ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกันต่อจ้ะ